ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Anime Maou
เฉินเซี่ยงพิจารณาชู่หลงตั้งแต่หัวจรดเท้า ชุดที่มันสวมใส่ล้วนธรรมดาสามัญอย่างที่สุดถึงแม้ลักษณะของมันจะดูเป็นผู้ใหญ่นิดหน่อยก็เถอะ บนชุดของมันเองก็ไม่ได้ตกแต่งด้วยเครื่องประดับใดทั้งสิ้น กระทั่งหน้าตาของมันก็ดูยากจนข้นแค้นเป็นอย่างมาก เจ้ารู้หรือไม่ว่านิกายยอดนักสู้เรียกเก็บเท่าไหร่ แค่ค่าใช้จ่ายหนึ่งปีก็ทำให้เจ้าขนหน้าแข้งร่วงแล้ว ชู่หลงเม้มปากขณะกล่าว แต่ทันใดนั้นมันได้ยินเสียงราวกับมีคนกำลังกัดผลไม้อยู่ตัวมันมีความชำนาญเรื่องการค้นหาอาหารและมันหันในทันที มันเห็นเฉินเซี่ยงกำลังถือผลไม้สีม่วงลูกหนึ่งในมือแล้วกัดเข้าไปหนึ่งคำ แถมยังพ่นเปลือกของมันออกมาอีก ชู่หลงแข็งค้างไปชั่วขณะมันจึงตะโกนขึ้นทันที ไอ้โง่เจ้าใช้ผลวิญญาณม่วงเช่นนี้หรือ หยุดเลยหยุดกินเดี๋ยวนี้ มารดาเจ้าเถอะขนาดเปลือกของมันยังมีค่าเลยแต่เจ้ายังยังคายมันทิ้ง ผลวิญญาณม่วงเป็นสมุนไพรหลักสำหรับสกัดกลั่นเม็ดยาปราณแท้จริง การกินมันเช่นนั้นถือได้ว่าฟุ่มเฟือยและเสียของ เมื่อเห็นเช่นนั้น ชู่หลงอยากจะแย่งมันมาจากมือของเฉินเซี่ยงนัก ในความคิดของมันการที่กัดกินเข้าไปตรงๆแบบนั้นถือว่าเป็นการดูหมิ่นอย่างยิ่ง เฉินเซี่ยงยังคงไม่แยแส ผลวิญญาณม่วงนี่มันอร่อยจริงๆทั้งยังหวานมากด้วยอ่า หลังจากกินเข้าไปข้ารู้สึกได้ถึงปราณอันอุดมสมบูรณ์ที่มันปล่อยออกมาเลยละ เห็นท่ากินตะกละตะกลามของเฉินเซี่ยง ใบหน้าของชู่หลงเปลี่ยนเป็นแดงคล้ำ กระทั่งยังโกรธเคืองเป็นอย่างมาก แม้ผลวิญญาณม่วงจะไม่ใช่ของมันแต่เห็นท่าทางการกินแบบนั้นกลับทำให้มันปวดหัวแทบล้ม หยุดกินเดี๋ยวนี้ข้าจะซื้อผลวิญญาณม่วงนั่น ชู่หลงตะโกนขึ้นอย่างรวดเร็วแต่มันยังไม่ทันได้กล่าวจบ เฉินเซี่ยงก็กลืนผลวิญญาณม่วงลงไปหมดแล้ว ชู่หลงเดือดแค้นด้วยความโกรธกระทั่งมันอยากพุ่งเข้าไปกระเทาะคางของเฉินเซี่ยงให้แตกเป็นเสี่ยงเสี่ยงว่าแต่เพื่อจะเข้านิกายยอดนักสู้หนึ่งปีต้องจ่ายเท่าใดหรือ เฉินเซี่ยงกล่าวด้วยรอยยิ้มชู่หลงกระทืบเท้าทั้งยังแค่นเสียงด้วยความโกรธ เจ้าคนอย่างเจ้าจะไม่มีทางได้เข้านิกายยอดนักสู้หรอก แม้มันจะไม่รู้จักตัวตนของเฉินเซี่ยง แต่มันก็มั่นใจว่าเฉินเซี่ยงร่ำรวยมาก มิเช่นนั้นเขาคงไม่กล้ากินผลวิญญาณม่วงเช่นนั้น งั้นลืมที่ข้าถามไปเถอะ เฉินเซี่ยงกล่าวพร้อมกับหยิบผลวิญญาณม่วงอีกลูกออกมาและกำลังจะกิน สิบภายนอกต้องจ่าย สามพัน ผลึกศิลาขั้นกลางต่อหนึ่งปี ชู่หลงกล่าวตอบอย่างรวดเร็วจากนั้นจึงหยิบเอาศิลาสีฟ้าขนาดเท่าหัวแม่มือออกมาแล้วยื่นให้เฉินเซี่ยงนี่สิบผลึกศิลาขั้นกลางสำหรับผลวิญญาณม่วงของเจ้าผลึกศิลาและเหรียญวิญญาณนับว่าคล้ายคลึงกัน ทั้งสองต่างเป็นแร่ชนิดหนึ่งที่ประกอบไปด้วยปราณวิญญาณบริสุทธิ์เพียงแต่ปราณวิญญาณที่ถูกบีบอัดภายในผลึกศิลาจะหนาแน่นกว่าหากเทียบกับเหรียญวิญญาณ เฉินเซี่ยงเคยได้ยินจากซูเหมยเหยาว่าดินแดนฟากฝั่งนี้ใช้ผลึกศิลาขั้นกลางเป็นสื่อกลางในการค้าขายหนึ่งผลึกศิลาขั้นกลางเทียบได้กับ หนึ่งพัน เหรียญวิญญาณขนาดใหญ่จึงกล่าวได้ว่าสิบผลึกศิลาขั้นกลางมีมูลค่าเพียง หนึ่งหมื่น เหรียญวิญญาณขนาดใหญ่เท่านั้นพี่ชู่ท่านคิดว่าข้าเป็นหมูหรือ นี่เป็นส่วนผสมหลักเพื่อใช้ในการสกัดกลั่นเม็ดยาปราณแท้จริงท่านคิดว่ามูลค่าของมันมีเพียงเท่านี้หรือ ข้ากินมันเองซะยังดีกว่าเฉินเซี่ยงกล่าวพลางเบ้ปากสามสิบชู่หลงกล่าวด้วยท่าทางเฉยเมยเฉินเซี่ยงส่ายศีรษะพลางเริ่มเดินตรงไปข้างหน้าชู่หลงรีบตามเฉินเซี่ยงไปอย่างรวดเร็วพร้อมตะโกนขึ้นห้าสิบ เฉินเซี่ยงไม่สนใจหกสิบ หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยห้าสิบ สองร้อยเลยเอา เฉินเซี่ยงหันกลับมาพร้อมกล่าวด้วยรอยยิ้มก่อนหน้านี้ท่านต้องการซื้อมันเพียงสิบผลึกศิลาแต่ดูตอนนี้สิราคาของมันต่างกันลิบลับเลยเนอะท่านช่างเป็นนักหลอกลวงต้มตุ๋นเสียจริง เฉินเซี่ยงยื่นผลวิญญาณม่วงให้แล้วรับผลึกศิลามาเจ้าไม่รู้หรือว่าตระกูลชู่ของข้ามีชื่อเสียงในเมืองยอดนักสู้เรื่องการทำธุรกิจพวกเราจะสู้เพื่อผลึกศิลาหากมันหล่นอยู่เบื้องหน้าเรา ไม่มีทางที่เราจะปล่อยมันไปแน่ ชู่หลงกล่าวอย่างตรงไปตรงมาขณะที่มันจ้องมองผลวิญญาณม่วง ราคาผลวิญญาณม่วงในเมืองยอดนักสู้เพิ่มสูงขึ้นอย่างมาก และนั่นเป็นเพราะพ่อค้า เฉินเซี่ยงรู้สึกว่าบางทีเขาอาจจะขาดทุน แต่สองแสนเหรียญวิญญาณขนาดใหญ่ก็เป็นไปตามที่เขาหวังอยู่ แม้ชู่หลงจะเป็นเพียงนักต้มตุ๋นตัวน้อย แต่มันก็คุยถูกคอกับเฉินเซี่ยงเป็นอย่างมาก ทำให้บัดนี้ เฉินเซี่ยงเริ่มมีความเข้าใจกับดินแดนฟากฝั่งนี้มากขึ้น ดินแดนที่เฉินเซี่ยงอยู่ในตอนนี้เรียกว่าดินแดนยอดนักสู้ เป็นดินแดนขนาดใหญ่ที่อยู่ภายใต้อำนาจของนิกายยอดนักสู้ พื้นที่ของมันกว้างใหญ่ และขุมอำนาจต่างๆที่อยู่ภายในดินแดนนี้ต้องจ่ายส่วยให้กับนิกายยอดนักสู้ เช่นนั้นนิกายยอดนักสู้จึงจะคุ้มครองให้ขุมอำนาจเหล่านั้นปลอดภัย น้องเฉินในอนาคตอย่าได้กินผลวิญญาณม่วงราวกับคนโง่อีกละ หากเจ้าถูกนักปรุงยาเหล่านั้นเห็นเข้า เจ้าต้องถูกพวกมันทุบตีแน่ ชู่หลงกล่าวเมื่อมันคิดถึงเฉินเซี่ยงที่เพิ่งกินผลวิญญาณม่วงไปเมื่อคู่ หัวใจของมันพลันเจ็บปวด สำหรับเฉินเซี่ยงเรื่องผลวิญญาณม่วงล้วนไม่สำคัญอันใด ตราบที่เขามีทักษะน้ำลายมังกรเขาก็สามารถผลิตผลวิญญาณม่วงได้มากมาย ชู่หลงท่านยังจะกล่าวว่าเป็นไปไม่ได้ที่ข้าจะเข้าร่วมนิกายยอดนักสู้อีกหรือไม่ เฉินเซี่ยงกล่าวพลางหัวเราะชู่หลงยิ้มอย่างเจ้าเล่ห์แล้วกล่าว ขายผลวิญญาณม่วงให้ข้าสิบผลสิเช่นนั้นย่อมเป็นไปได้แต่เจ้าต้องผ่านการทดสอบของนิกายยอดนักสู้ก่อน จึงจะสามารถเข้าร่วมได้อย่างแท้จริง มันเป็นกฎของทุกๆนิกายน่ะเฉินเซี่ยงเดินตามชู่หลงไปที่เมืองแห่งหนึ่ง เมืองแห่งนี้เรียกว่าเมืองเทียนเหมิน และนิกายยอดนักสู้ก็ไม่ได้อยู่ไกลจากเมืองแห่งนี้นัก ส่วนใหญ่แล้วผู้คนที่ต้องการเข้าร่วมนิกายยอดนักสู้จะมาพักอาศัยที่เมืองแห่งนี้ เมื่อเดินทางไปถึงเมืองเทียนเหมิน เฉินเซี่ยงและชู่หลงกล่าวอำลาต่อกัน ชู่หลงกล่าวว่าเขาต้องกลับนิกายแล้ว เนื่องเพราะคนที่ไม่มีคุณสมบัติจะไม่สามารถเข้าสู่นิกายยอดนักสู้ได้ หมายถึงเฉินเซี่ยง ประตูสวรรค์นี่คือทางเข้านิกายยอดนักสู้สินะ เฉินเซี่ยงยืนอยู่ถัดจากประตูทางเข้าเมืองและจ้องมองตัวอักษรที่ดูทรงพลัง หากผู้ใดได้เดินล่องภายในเมืองย่อมเห็นถนนทอดยาวสายหนึ่งณปลายทางของถนนสายนั้น ตั้งอยู่ด้วยอาคารหรูหราขนาดใหญ่เทียบได้กับเมืองเมืองหนึ่ง และนั่นคือนิกายยอดนักสู้ น้องชายนี่อาวุธขั้นทั่วไประดับหกราคาของมันเพียงเก้าเก้าเก้าผลึกศิลาเท่านั้น คนผู้หนึ่งที่ยืนอยู่ทางเข้าร้านค้าตะโกนขึ้นพลางโบกมือชักชวนเฉินเซี่ยง เฉินเซี่ยงดูเหมือนกับคนทั่วๆไปที่กำลังมองหาอะไรสักอย่างหลังจากเข้ามาในเมือง หลายคนที่เข้ามาล้วนเป็นเพียงตาสีตาสาที่เข้าในเมืองนี้เป็นครั้งแรกและส่วนใหญ่ยังมีโอกาสถูกหลอก อาวุธและชุดเกราะแบ่งออกเป็นขั้นทั่วไป ขั้นวิญญาณ และขั้นสุดยอด ทั้งแต่ละขั้นยังแบ่งออกเป็นเก้า ระดับอาวุธขั้นทั่วไปนับเป็นระดับขั้นต่ำที่สุดกระทั่งวัตถุดิบที่ใช้สร้างยังนับว่าธรรมดาสามัญอย่างยิ่งแต่กับอาวุธขั้นทั่วไประดับหกนับว่าไม่เลวและยังใกล้เคียงกับอาวุธขั้นทั่วไประดับเก้าอีกด้วย น้องชายเจ้าต้องการซื้อหาเม็ดยาด้วยหรือไม่ เม็ดยามหาธาตุเม็ดยาระดับมนุษย์ขั้นสูงหนึ่งเม็ดเราขายเพียงห้าสิบห้าผลึกศิลาแต่ถ้าสองเม็ดเราขายหนึ่งร้อยผลึกศิลาชายแก่จากร้านขายยาตะโกนขึ้นเฉินเซี่ยงสังเกตว่าภายในดินแดนยอดนักสู้นี้ มีร้านขายเม็ดยาตั้งอยู่ทุกซอกทุกมุมนั่นทำให้เขาค่อนข้างประหลาดใจเขาเดินเข้าไปหาแล้วถามว่าท่านมีผลวิญญาณม่วงหรือไม่แน่นอนเรามีและราคาของมันก็เพียงสามร้อยผลึกศิลาเท่านั้นชายแก่คนนั้นตอบ มุมปากของเฉินเซี่ยงกระตุกเล็กน้อยเขาหลงกลชายอ้วนนั่นเสียแล้วทั้งมันยังถามซื้อเขาในราคาเริ่มต้นเพียงแค่สิบผลึกศิลายามนี้เฉินเซี่ยงทราบแล้วว่าในฟากฝั่งนี้เม็ดยานับได้ว่าค่อนข้างแพง แพงเสียยิ่งกว่าในจักรวรรดินักสู้ตอนใต้ที่เขาเคยอยู่มาเสียอีกแต่นี่ถือเป็นเรื่องที่ดีสำหรับเขาเนื่องเพราะเขาเป็นนักปรุงยา ตอนนี้เฉินเซี่ยงพบเห็นผลึกศิลาสีขาวเรืองรองมากมายและเขายังพบอีกว่าเม็ดยาปราณแท้จริงหนึ่งเม็ดมีราคาห้าร้อยผลึกศิลาทั้งมันยังขายในจำนวนจำกัด เฉินเซี่ยงเดินเตร็ดเตร่ไปรอบเมืองเทียนเหมินและขายเม็ดยาปราณแท้จริงอีกเล็กน้อยไม่นานเขาก็เก็บผลึกศิลาได้ครบ สามพัน ผลึกซึ่งเป็นค่าเล่าเรียนของนิกายยอดนักสู้ แม้เฉินเซี่ยงจะได้รับตกทอดเส้นชีพจรกระทั่งทักษะจากซูเหมยเหยาและเปยู่อยู่หากแต่หลังจากเข้าร่วมนิกายแล้วเขาย่อมสามารถเรียนรู้หลายสิ่งหลายอย่างได้มากขึ้นเรียนรู้ทักษะต่างๆได้มากขึ้น และในฐานะศิษย์คนหนึ่งเขายังสามารถมีส่วนร่วมกับการประลองต่างๆที่ผู้ชนะจะได้รับรางวัลจากนิกายด้วยเฉินเซี่ยงเดินตรงไปยังประตูยักษ์ที่อยู่ห่างออกไปขณะที่ประตูเปิดออกปรากฏเป็นผู้คนมากมายเดินกลับออกมา มีเพียงไม่กี่วันที่นิกายยอดนักสู้จะเปิดประตูเพื่อรับสมัครศิษย์ใหม่เข้านิกายแต่คนส่วนใหญ่ที่อยู่ที่นี่ล้วนพึ่งพาโชคของตนเท่านั้นเฉินเซี่ยงเดินผ่านประตูเข้าไปเดินตรงไปตามทางอิฐขนาดใหญ่ ในพื้นที่ห่างไกลออกไปรอบๆนิกายยอดนักสู้ล้อมรอบไปด้วยกำแพงสูงกว่า ยี่สิบ ชั่งจนทำให้เฉินเซี่ยงเชื่อว่านิกายยอดนักสู้ตั้งอยู่บนยอดเขาเฉินเซี่ยงยืนอยู่เบื้องหน้าทางเข้ายักษ์จ้องมอง ประตูสวรรค์นิกายยอดนักสู้ตัวอักษรใหญ่โตมโหฬารในใจของเฉินเซี่ยงพลันรู้สึกถึงวิญญาณวีรชนผู้กล้าหาญประตูยักษ์ยังคงปิดอยู่แต่ประตูขนาดเล็กได้เปิดออกแล้ว เบื้องหน้าประตูขนาดเล็กปรากฏผู้คนเข้าแถวเรียงรายเพื่อรอตรวจสอบเส้นชีพจรวิญญาณกันยาวเหยียดเฉพาะผู้มีเส้นชีพจรวิญญาณเท่านั้นจึงจะถูกพิจารณาว่ามีคุณสมบัติแต่ยังไม่หมดเพียงเท่านั้น นอกจากเส้นชีพจรวิญญาณแล้วยังต้องมีผลึกศิลาครบตามจำนวนด้วย มิฉะนั้นย่อมไม่สามารถก้าวผ่านเข้าไปในประตูได้ วิธีการตรวจสอบเส้นชีพจรวิญญาณทำได้โดยขึ้นไปยืนบนแผ่นกลมๆบนแผ่นนั้นจะมีการเรียงตัวแบบพิเศษบางอย่างที่ทำให้สามารถตรวจสอบเส้นชีพจรวิญญาณในร่างกายมนุษย์ได้ แต่ละคนที่ขึ้นไปยืนจะมีรัศมีปรากฏขึ้นต่างกันและนั่นคือผลลัพธ์ของการตรวจสอบเส้นชีพจรวิญญาณ
อย่าลืมติดตามรับชมในตอนหน้านะคะ